โฟกัส โพสต์ซึ้งถึงแม่ ขอบคุณที่เคียงข้าง แม้เผชิญคำด่า คำสาปแช่ง หลังเปิดตัวหนึ่งในดารานักแสดงที่ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน โฟกัส จิระกุลนักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่ที่มีวันเกิดในวันเดียวกันนี้ โดยระบุข้อความว่า วันเกิดปีนี้คงต้องเขียนถึงแม่ยาวๆหน่อย เพราะจับมือกันผ่านเรื่องที่หนักหน่วงมาด้วยกัน ทั้งโดนคำด่า คำสาปแช่ง ขู่สารพัด แต่แม่ไม่เคยห้าม แต่แม่เชื่อในตัวหนู คอยให้กำลังใจหนู และอยู่ข้างๆหนูเสมอ แม่คือสุดยอดแม่ที่อยากอวดให้ทุกๆคนได้เห็นว่า แม่หนูโคตรเท่เลย ความเข้มแข็ง ความอดทน ความไม่เห็นแก่ตัว ความดีทุกอย่างในตัวหนู หนูได้จากแม่จริงๆ ขอบคุณแม่ที่สอนให้หนูโตมาเป็นหนูในวันนี้ หนูจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้แม่ภูมิใจ วันเกิดปีนี้ยังไม่มีอะไรให้ มีแต่หัวใจและรอยยิ้ม แต่สัญญาว่าจะทำให้แม่มีความสุข เลี้ยงแมวอยู่บ้านชิวๆไปจนแก่เลย รักแม่ที่สุดในจักรวาลเลย